ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ หลังจากฝนตกหมู่บ้านครับ ตอนแรกผมว่านึกสิบ่ปล่อยลงได้ครับผมก็เลย สำรวจแปลงหญ้าก่อนครับไปสำรวจแปลงหญ้าก่อนนะครับ ก็ถือว่าหญ้าก็ยังดินบ่เละนะครับดินบ่เละนะครับเพราะว่าเป็นฝนใหม่ นะครับหมู่บ้านน้ำก็ท่วมอันนี้ก็ น้ำก็ยัง แห้งบ่ทันบกครับ ครับบรรยากาศเลยพี่น้อง นี่ อยู่แบบนี้แหละครับ ปล่อยงัวลงไปเลยครับพี่น้องนี่ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ครับปล่อยลงแปลงปล่อย บรรยากาศ โอ้ยขึ้นไหมแล้วพี่น้อง ไข่กับฝนอยู่ไหมอีกรอบเป็นรอบรอบๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจครับ ปล่อยงัวลงนะครับ ถ้ามาอีกรอบนี้ผมก็ คงสิบ่ได้ปล่อยลงหรอกครับเพราะว่าดินสิอิ่มน้ำแล้วก็ทำให้แปลงหญ้ามันเละนะครับ นี่ก็ถือว่ายังบ่ทันเละนะครับ เพราะว่าฝนตกมาใส่สองเทือ นะครับดินก็ยังบ่ทันอิ่มน้ำนะครับดิน กล้ามเร็วแห้งเร็วนะครับเพราะว่าแดดออกได้พี่น้องครับนี่ แดดออกดินก็กล้ามเร็ว ปล่อยลงไปแล้ว แปดตัวครับแปดตัวเก้ากับง้อหน่อยครับนี่ ขอดไม้ ลงมาแล้วครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับ เป็นหญ้าแพงโกล่า สองไร่นะครับหญ้าสองไร่นะครับเลี้ยงว่าได้อยู่แปดตัวได้พี่น้องครับ หญ้าแพงโกล่าสองไร่เลี้ยงว่าได้อยู่แปดตัวครับนี่ ปล่อยลงมา นี่นะครับกับงัวหน่อยน้ำ ถ้าฝนบ่ตกก็สิได้กินอยู่หลายมืออยู่พี่น้อง เป็นสิบมือพุ่นละครับกว่าหญ้าสิหมด พอหญ้าหมดแล้วผมก็จะได้ขังนะครับขังคอกไว้คือเก่า นะครับตัดหญ้ามาให้กิน นี่เปียงปล่อย ง้อแม่ครับมีแต่ง้อแม่ลงไปครับง้อผู้น้อยสองตัว ครับง้อผู้น้อยสองตัว ง้อแม่สาวง้อแม่พันธุ์ ครับ อันนี้เป็นง้อที่ผมพัฒนาขึ้นมาได้พี่น้อง พัฒนาขึ้นมาจากง้อบ้านๆเฮานะครับ พัฒนาขึ้นมาจากง้อบ้านๆก็มา เป็น ถ้ามันตี F กับ เอฟ สาม นะครับ พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็แยกขึ้นมา ก็เอามาขังไว้คอกด้านหลังนี่แหละครับ เอามาคอกด้านหลังอยู่กับแปลงหญ้านี่ครับอยู่กับแปลงหญ้าแบบนี้เลยครับนี่ ผมก็ทำคอกไว้ด้านหลังนะครับเพื่อ เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอก ครับไม่ว่าจะเป็นสายเนื้อสายสวยงามนะครับผมก็ต้องพัฒนาขึ้นมาเก็บไว้ก่อน นะครับ ชอบ เนื้อกับไปเนื้อชอบสวยงามกับไปสวยงามนะครับ ก็ตามใจเจ้าของนะครับเรียกว่าต้องศึกษาหาความรู้นะครับ พัฒนาไปเรื่อยครับ เลี้ยงงัวต้องมีแปลงหญ้าแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ผมก็เห็นพี่น้องช่วงนี้ก็เจอปัญหาแล้วครับ หน้าลงนาครับหน้าทำไร่ทำนาครับ เจอปัญหาเลยครับเพิ่นก็เริ่มไถหดหน้าไถคนไถดะ เตรียมผายเขาบ้านเขาแล้วครับ ก็มีพี่น้องหลายคนก็มาขอจองทอนพันธุ์ครับทอนพันธุ์หญ้าแพงโกล่าไปปลูกครับ ผมก็เก็บไว้ครับหญ้าแพงโกล่าไปปลูกทอนพันธุ์นี่ต้องได้อายุได้พี่น้อง อายุสามเดือนแล้วครับผมว่าสามเดือนครับ ให้เป็นทอนพันธุ์จะได้อายุเป็นอายุสามเดือน ไปทำแปลงไว้ครับเอาไปปลูก ครับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ตุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมน้ำครับแจ้งเตือนคลิปต่อไป กาเข้ามาสวัสดีครับ